กินแล้วก็นอนต่อ
ทาครีมแล้วก็นอนแล้วก็ทำไปไม่ได้ตกรอบ
ว่าอันเนี้ยของจริง
ตกรอบ
เอาพี่หนุ่มว่าไหมอันไหนของจริงเนี่ย
ชัวร์เนี่ยเมาแล้ว
เอออันไหนของจริง
อย่างไม่อย่างนี้ดีกว่า พี่หนุ่มอะแกไม่เคยหลุดขนาดนี้
นั่นไง
พี่อะปั่นเก่งใช่ไหมกัญชาก็ไม่หลุดหลุดกับกูอีก
รู้แล้วเฮ้ยแต่ feel แบบเหมือนเห็ดเลยเลยเว้ยจริงเพราะว่ารู้ว่าตัวเองกับเมา
ใช่ เออ พยายามหาเพื่อนเมาอ่ะ
จริงจริงจริง
ไม่ ฮะอืม เห็นป่ะหลุด
ก็คือว่า feel feel เหมือนว่าผมไม่ได้เมาแต่ก็วนอยู่อย่างนั้นอ่ะมันจะวน loop วน
เอ้ย
loop แกล้งแกล้งก็แกล้งเพื่อว่าให้ผมไม่เมา
โทษนะ แล้วพี่สนุกก็หัวเราะตลอด
โอเคไม่คุยด้วยละ
เฮ้ย
ทำอะไรไปด้วยดิ
ว่าไง
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
หรือว่า feel พี่แม่ง
อ่ะสู้ไม่ได้
หรือว่า feel พี่แม่งแบบเห็ดแม่งขึ้นว่ะชิเก้เหมือนแม่งเหมือน feel แบบเห็ดเห็ดขึ้นเลยเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งอะแต่แบบวน loop อะ
เฮ้อเฮ้เลยอ้าวไม่เล่นกับกูเลย หัวเราะหน่อยอ่า
อย่างชายเนี่ย
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงเรือง
มั่ว
เห็นไหม ไม่เป็น
มั่ว อันนี้มั่วนะ
ไม่
มันต้องตกไปนู่น
อันเนี้ยมั่ว
มันต้องตกไปยันอิตรดุษก่อน
เราก็ไปอุตรดิตถ์
ไม่ไป
ทำไมไม่ไป
รถไม่ออก
รถทำไมไปไม่ออก
น้ำมันหมด
ทำไมไม่เติม
กูดอนแล้ว
เฮ้ย ไปตามมันออกมาสายออกมา ออกมา เดินลงมากัญชาไม่หลุดบอกกูนอนแล้วบอกแปดโมงพอเลยว่า
เลยสภาพเราแม่งโคตรอยากนอน พวกแม่งยื้อจัดเลย
ใช่
พวกแม่งไหนมีคนเดียว
ก็ครั้งแรกกะว่าว่าว่าจะแบบเสร็จแล้วก็แบบไปนอนคุยในห้อง <laughs> พี่กิจน่าจะตื่นใช่ไหม
มันไปเมาอะไรมาวะสงสัยจริงๆ
โอ้โหแหม่โดนเล่าไปขนาดนี้
เหล้ามันเมาที่ร้านมันอาการมันเรื่องเหมือนคนเมากัญชา อันนี้มันเหมือนคนเมากัญชา
แต่นี่หายติดฟันอยู่แล้ว
อ่า
อืมไม่ค่อยแสดงออก
ดีแล้ว
อืมไม่
แต่
กูดูออก ไม่ค่อยแสดงออกคือรู้หมด
จริงๆจริงๆชอบอันชอบอันชอบอยู่แบบฮาๆชอบ